บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สำนักงบประมาณยืนยันการเติมเงินแจกเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตสามารถทำให้ทันภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับกลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงคนพิการที่อยู่นอกกลุ่มเปราะบางแต่ว่ามีบัตรประจำตัวผู้พิการของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะและที่สำคัญนะคะยืนยันว่าหากไม่ทันพับเก็บโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้มีการถกเถียงแล้วก็ติดตามเกาะติดกระแสนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นความสนใจสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากจะให้ทางรัฐบาลนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีข้อมูลข่าวสารออกมาว่าในส่วนของกลุ่มเปราะบางบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์อยู่ที่ประมาณ 13.5 ล้านคนแล้วก็ในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะคะที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการอีกประมาณ1ล้านคนจะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกลุ่มแรกและเป็นการเติมเงินสดค่ะในส่วนของผอ.สำนักงบประมาณนะคะก็มีการยืนยันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะว่าจะมีการดำเนินการให้กับกลุ่มเปราะบางภายในเดือนกันยายนนี้ชี้หากไม่มีการแจกเงินต้องมีการพับเก็บโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอนค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมานายเฉลิมพลเพ็ญสูตรค่ะผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะคะก็กล่าวถึงความชัดเจนในการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะว่ารัฐบาลจะต้องดูนโยบายนะคะแล้วก็ในส่วนของการแจกเงินการเติมเงินว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไหนและที่สำคัญต้องทำอย่างไรในอนาคตเชื่อว่าชัดเจนคือจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางแน่นอนแต่ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าผู้พิการนั่นเองค่ะคุณผู้ชมของกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกลุ่มแรกตอนนี้จะมีจำนวนอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านคนแบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 13.5 ล้านคนคนพิการประมาณ 1 ล้านคนโดยจะใช้งบประมาณในการจ่ายครั้งนี้นะคะตามปีงบประมาณ 2567 ที่มีวงเงินอนุมัติออกมาและประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววงเงินอยู่ที่ 1.22 แสนล้านบาทบวกกับงบประมาณกลางอีกนะคะ 20,000 กว่าล้านบาทเป็น 1.45 แสนล้านบาทโดยจะดำเนินการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเดือนกันยายนนี้ทั้งนี้ต้องรอทางกระทรวงการคลังสรุปตัวเลขออกมาสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหากโครงการนี้สามารถดำเนินการได้ก็จะทำให้ทันภายในเดือนกันยายนนี้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะแจกได้ทันอยู่แล้วภายในเดือนกันยายนนี้เพราะว่าการลงทะเบียนมีข้อมูลชัดเจนที่อยู่ในสารระบบของทางกระทรวงการคลังตามที่กำหนดอยู่แล้วนะคะซึ่งนายเฉลิมพลได้กล่าวไว้และผอ.สำนักงบประมาณได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่า หากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกไม่ทันภายในเดือนกันยายนนี้ แล้วไม่สามารถทำอะไรได้เลย จะต้องมีการพับเก็บโครงการแล้วก็ยกเลิกโครงการ และก็ตั้งปีงบประมาณใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน ล่าสุดวันนี้นะคะ ท่านผอ.สำนักงบประมาณออกมายืนยันแล้วว่าดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มเปราะบาง คนพิการได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกลุ่มแรกทันในเดือนกันยายนนี้แน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ